ส่วนรวมไม่ทำให้เสียชื่อเสียง สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบัน ถ้าเราทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย คุณธรรมมันจะสูง นะเราจะเอาชีวิตอยู่รอดได้ ดร.โกลแมนซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน จริยธรรมคุณธรรม เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ของชีวิตเนี่ยคือคนที่ มี IQ สูง ใช้ IQ เนี่ยประมาณ 20% ใช้ EQ ถึง 80% นะฮะ เนี่ยผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ใช้ IQ 20% แต่ใช้จริยธรรมคุณธรรมเมื่อกี้เนี่ยถึง 80% อันนี้เรื่องจริงนี่เป็นงานวิจัยออกมาแล้วเดี๋ยวเนี่ยไปดูคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยตัวนี้มันนำครับ จริยธรรมคุณธรรมมันนำนะ EQ มันนำนะครับ เขาบอกว่าวัยเด็กเป็นวัยที่พัฒนา EQ ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นการที่เราจะนำชีวิต นะไม่ให้ตกเป็นทาส นะของ สรรพสิ่ง ของโลกธรรมของวัตถุเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดด้วยการสร้างปัญญาให้สูงสุด ทำชีวิตให้สะอาด ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์และขณะเดียวกันมีชีวิตที่ดีงามก็คือมีคุณธรรม ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นวัยรุ่นในยุค พุทโธโลยี คือตามยุคทันไม่ตกยุคเราก็จะไม่ถูกหลอกเราก็จะมีงานทำเราก็จะมีเงินใช้เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของสรรพสิ่งชีวิตก็มีความสุข วัยรุ่นยุคพุทโธโลยีเป็นอย่างนี้นะครับ ความสุขในชีวิตนี้นะ อย่างที่บอกเนี่ย IQ จะทำปัญญาให้สูงสุดทำตัวให้สะอาด ทำตัวให้ดีงาม แล้วก็ทำตัวไม่ให้ตกเป็นทาสเนี่ย แต่ในชีวิตหน้า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตหน้าที่ดีงามอีกเราก็ต้องสั่งสมบุญสั่งสมบารมี นะเราต้องทำอยู่เรื่อยๆเลยนะผู้บรรยายก็พยายามจะทำอยู่เพราะว่าเราเห็นเส้นทางชีวิต ตลอดสายเลย ว่า คนที่เขาสร้างเหตุอะไรเขาถึงจะไปเกิดดีคนสร้างเหตุอะไรจึงไปเกิดไม่ดี จึงเอาสิ่งต่างๆที่เป็นจริงเหล่านี้มาบอก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องตัวใครตัวมันซึ่งถ้าใครเข้าใจแล้วเอาไปพัฒนาให้เกิดมีขึ้นกับตนเองแล้ว คนนั้นก็จะเป็นวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดว่าการบรรยายน่าจะยุติ นะลงเพียงเท่านี้ แต่ก่อนจะยุติเนี่ยอยากจะเล่าผู้ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในชีวิตที่เป็นมนุษย์และในปรโลกหลังจากตายจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ย ในเมืองพาราณสีมีหนุ่มพราหมณ์คนหนึ่ง นะแกรวยมากอ่ะเป็นเศรษฐี พ่อแม่ให้อยู่บ้านใหญ่ที่เขาเรียกว่าปราสาทเนี่ย3 ฤดู นะฤดูหนาวก็อยู่ที่หนึ่ง อยู่หลังหนึ่งฤดูร้อนก็อีกหลังหนึ่งฤดูฝนก็อีกหลังหนึ่ง ตอนนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย เนื่องจากแกรวยเนี่ยนะ แล้วลูกคนเดียวเนี่ย ทุกตอนหัวค่ำเนี่ยจะมีการ บรรเลงดนตรีมีการฟ้อนรำมีการขับร้องเป็นที่สนุกสนานตลอด หนุ่มคนนี้ปรากฏว่าแกเผลอม้อยหลับไปฮะ ตื่นขึ้นมาใกล้สว่าง พอตื่นขึ้นมาก็ไปเห็น นะไปเห็น พวกนางรำทั้งหลายเนี่ย นะไปเห็นนางรำทั้งหลายเนี่ย นอนกันเหมือนกับผีในป่าช้า ผมสยายน้ำลายยืดนอนกันผ้าไม่ปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ แกก็เกิดปลงสังเวชว่าโอ้ชีวิตมนุษย์มันไม่ต่างอะไรกับผีดิบเลยถ้าจิตมันหลุดออกไปจากร่างแล้วมันก็นอนอย่างเงี้ย แกก็เกิดการเบื่อหน่าย ก็ใส่รองเท้าออกจากปราสาท นะใส่รองเท้าออกจากปราสาทเดินเข้าไป ป่าอิสิปตนะที่พระพุทธเจ้า อยู่กับปัญจวัคคีย์ แล้วก็ลำพึงลำพันไปโอ้ยโลกนี้วุ่นวายจริงหนอโลกนี้ขัดข้องจริงหนอ คือเบื่อละเบื่อที่จะเป็นมนุษย์เนี่ย พระเจ้าท่านทราบก็ท่านบอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง หนุ่มคนนี้ก็มาแล้วตอนหลังท่านก็เลยพูด นะสัจธรรมให้ฟังหนุ่มคนนี้ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นไหม เขาสั่งสมบุญสั่งสมบารมีนะโดยเฉพาะปัญญาบารมีเนี่ยในที่สุดเวลาเขาตายแล้วไปเกิดเป็นอะไรไหมตอนหลังสำเร็จเป็นอรหันต์ก็เข้านิพพานไปเลย นี่คือของจริง ด้วยเหตุนี้ถ้าเราอยากจะ อยู่ได้รอดปลอดภัย ในปรโลกเราก็ต้องสั่งสมทั้งบุญและบารมีแล้วเราก็จะอยู่รอด ที่เล่าให้ฟังก็อยากจะบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มีจริงเป็นจริงมันเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่พวกเธอจะ ไปพิสูจน์ ผู้บรรยายไม่เชื่อเป็นอาจารย์วิทยาศาสตร์ไม่เชื่อจึงได้ไปพิสูจน์จึงได้พบสิ่งต่างๆเหล่านี้มีจริงเป็นจริงจึงได้มาบอกมากล่าว เอาละหลังจากที่บอกจะกล่าวแล้วเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นอะไรเนี่ยต้องช่วยตัวเองไม่มีใครช่วยใครได้ทั้งนั้น ขนาดพระพุทธเจ้ายังช่วยพ่อตาจะลงนรกยังช่วยไม่ได้เลย จะช่วยพี่ภรรยาจะลงนรกก็ยังช่วยไม่ได้ ต้องช่วยตัวเองนะครับ การบรรยายก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปนี้ถ้าจะมีคำถามอะไรก็ขอเชิญเลยครับ ขอบคุณครับ